สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาชมนางรำของตำบลดูน ซึ่งเป็นการแสดงงานพริกหอมกระเทียมของดีกันทรารมย์ ประจำปี 2568 ครับ ตำบลดูนเป็นตำบลที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอกันทรารมย์ นั่นก็คือหาดท่านางเหงา นำพาทุกท่านมาชมนางรำที่สวยงามและอ่อนช้อยของตำบลดูนกันครับ
ข้าวสากข้าวประดับดิน พอฝนรินน้ำเจิงนา นกตูมลงหาปลา ร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลิน แต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษา สนุกเหลือเกิน ดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตาอ่อน
อีสานเอ๋ย สะออนเด้ สะออนแท้นอ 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 ละสะออนแท้นอ อีสานเอ๋ย สะออนดี สะออนล้น สะออนใจคนกว้างสดใส ม่วนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มี เฮ็ดบุญตามฮีตตามคอง ฮีต 12 คอง 14 ยิ่งเป็นบุญประจำปี คนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสากข้าวประดับดิน พอฝนรินน้ำเจิงนา นกตูมลงหาปลา ร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลิน แต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษา สนุกเหลือเกิน ดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตาอ่อน
บ่อแก้วเสียงขวา
สาละวันนั้นยังมั่นคง อุดมไซทุ่งไฮ่งามโลก แม่น้ำโขงยังคงเอื่อยไหล คำม่วนซำเหนืองามเหลือไซยาบุรี สะหวันนะเขตนั้นมีของดีๆ พาให้ชื่นใจ แขวงอัตตะปือ หัวพันเซกองนั้นไง จำปาสักปากเซแดนใต้ ช่างงามหลายเป็นตาน่าเบิ่ง แดนพงสาลีหลวงน้ำทาป่าเหนือนั้นหนอ งามแฮงปานปั้นปาลอ ผู้สาวหนอเบิ่งคายเบิ่งเซิง โอ้ถิ่นแดนลาว จั่งแม่นงามเป็นตาน่าเบิ่ง ปานเวียงวังสวรรค์ชั้นเทิง เบิ่งมองไปพาให้สุขสันต์ สวรรค์เมืองลาว